สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก โรมตบปากประยุทธ์ หยุดพูดพล่อยๆ โหนเจ้าแบบมั่วๆ สวต่างหากรับความจริงไม่ได้ จากกรณีบิ๊กตู่แจง ต้องมีฝ่ายความมั่นคงนั่งกรรมการสมานฉันท์ ยันไม่คิดยื้อรัฐธรรมนูญ แฉประชุมแก้รัฐธรรมนูญล่ม เหตุอีกฝ่ายก้าวล่วงไม่เหมาะสม จึงให้หยุดไว้ก่อนที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงรายชื่อคณะกรรมการสมานฉันท์ที่มีข่าวจะเสนอชื่อพลเอกชัยชาญช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และนายเทิดพงษ์ชัยนันท์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ว่าก็ตามนั้นไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรตั้งแต่ต้น ซึ่งตนคิดว่าต้องมีฝ่ายความมั่นคงเข้าไปด้วย จึงมอบหมายให้พลเอกชัยชาญเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ ซึ่งเชื่อว่าไม่ได้เข้าไปสร้างความขัดแย้งอะไร เพียงแต่ต้องมีการอธิบายและรับฟังซึ่งกันและกันบ้าง ทั้งการเมืองและอะไรต่างๆก็แล้วแต่ จึงต้องมีฝ่ายความมั่นคงเข้าไปร่วม เมื่อถามว่าคิดว่าจะสำเร็จหรือไม่ เพราะฝ่ายที่เห็นต่างไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมในคณะกรรมการชุดนี้ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ต้องถามผู้ที่เห็นต่างด้วย มาถามฝ่ายที่ไม่เห็นต่างได้อย่างไร จึงต้องไปถามฝ่ายเห็นต่างว่าทำอย่างไรถึงจะหาวิธีที่ทำงานร่วมกันได้ โดยไม่ฝ่าฝืนกฎระเบียบ กฎหมาย และรัฐธรรมนูญมากนัก ไม่อยากให้ทุกอย่างขัดแย้งกันไปเรื่อยๆ เมื่อวานในที่ประชุมการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็ประชุมเพียงชั่วโมงเดียว ผมได้รับรายงานว่ามีอีกฝ่ายไปก้าวล่วงมากมายในที่ประชุม เหตุการณ์จะไม่ดี ไม่เหมาะสม จึงต้องให้หยุดไปก่อน เพราะฉะนั้นต้องพูดให้อยู่ในกรอบ อะไรควรทำก่อน หรืออะไรไม่ควรทำ ต้องรู้ ขอให้นึกถึงหัวอกคนไทยทั้งประเทศบ้าง พลเอกประยุทธ์กล่าว เมื่อถามว่ามีการตั้งเป้าหมายหรือไม่ว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้เวลาเท่าไหร่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าก็เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งมีการกำหนดระยะเวลาไว้อยู่แล้ว จะใช้วิธีไหนก็ทำไป ตนไม่ได้ขัดแย้งอะไรอยู่แล้ว กฎหมายเขียนไว้อยู่แล้วว่ากี่วัน ไม่มีเจตนาไปดึงอะไร ทุกอย่างเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์กล่าวในช่วงท้ายว่าขอให้สื่อมีความสุขในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และระวังลมหนาวกันด้วยเพราะช่วงนี้หนาวเย็น เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าในช่วงวันหยุดปีใหม่นายกรัฐมนตรีจะไปพักผ่อนที่ไหนพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าจะไปที่ไหนได้ฉันเคยไปที่ไหนไม่เคยไปหรอก ล่าสุดนายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้โพสต์แสดงความคิดเห็นโดยระบุว่าคนที่ได้รับรายงานมาอย่างพลเอกประยุทธ์เอามาพูดเป็นตุเป็นตะว่าที่ประชุมคณะกรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อวานล่มเพราะมีการก้าวล่วงมากมายแต่ไม่บอกออกมาว่าก้าวล่วงใครก้าวล่วงเรื่องอะไรอย่างไรใช้คำแบบนี้อ่านทีแรกก็ต้องคิดว่าเป็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์มีเจตนาอะไรกันแน่ ผมที่อยู่ในห้องประชุมรับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดด้วยตัวเองขอยืนยันเลยว่าที่การประชุมล่มเป็นเพราะกรรมาธิการที่เป็นสวบางท่านทนฟังกรรมาธิการท่านอื่นอภิปรายวิจารณ์สถานะของตัวเองตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างตรงไปตรงมาไม่ได้และรองประธานจากฝั่งสวที่นั่งทำหน้าที่ประธานอยู่ขณะนั้นก็สั่งปิดประชุมไปโดยไม่ยอมให้ผู้อภิปรายได้ชี้แจงไม่ใช่การก้าวล่วงอะไรอย่างที่พลเอกประยุทธ์อ้างออกมาเลยถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่รู้จริงก็อย่ามาพูดพล่อยๆและพยายามโหนเจ้าแบบมั่วๆเพื่อตีกินทางการเมืองแบบนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ